คืนนั่งนับ ถึงวันพี่ลบมา จากวันเป็นเดือน เลื่อนไป ปีกว่า อีกนานไม่นานพี่จะพี่ เอ๋ย
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามซอยเบิ่งคลิปวิดีโอซอยแชร์คลิปวิดีโอเป็นกำลังใจค่ะบ่ว่าจะเป็นท่านที่ติดตามกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ หรือว่าเพิ่งมาพ้อมาเห็นกันนี่ละจังซี่เนาะก็ฝากเบิ่งฝากแชร์ซอยกันเป็นแฮงใจต่อไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งแน่ FC พ่อโจ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุขุสุคนค่ะ ขอบคุณหลายๆที่มาติดตามมาทักทายกันนะคะ ตอนเที่ยงคือกันพี่น้องตอนเที่ยงมื้อนี้สาวน้ำยืนกับมือกล้องไลฟ์สดเว้าจากับพี่น้องทักทายกันจำได้ว่ามีข้อความพี่น้องอยากฟังสาวตรังยังคอย แล้วก็ก่อนหน้านี้มีผู้คอมเมนต์อยู่ใต้คลิปอื่นที่สาวน้ำยืนเอาลงอยู่นะคะ ว่าอยากฟังเพลงสาวตรังยังคอย ที่อีหลาอุ๋งอิ๋งฮ้อง เพิ่นว่า สาวน้ำยืนจำได้ว่าที่สาวน้ำยืนเอาลงก็ยังมีอยู่นะคะ พี่น้องสามารถค้นหาสาวตรังยังคอยอุ๋งอิ๋ง ที่สาวน้ำยืนเอาลงก่อนหน้านี้ยังหาเห็นอยู่ ประมาณจัก2 เดือนกว่าๆได้แล้วค่ะ คลิปนี้ ซึ่งเป็นการซ้อมเสียงนะพี่น้องบ่แม่นได้ขึ้นฮ้องเวทีใหญ่นะ อันในมือที่สาวน้ำยืนเอาลงนั้นเป็นการซ้อมเสียงเป็นการฮ้องให้ฟังอยู่บ้าน เช็คไมค์นำพี่น้องแม่นมื้อเดียวกันมั้งกับที่ รู้สึกว่าจะมีพ่อฮักจำบ่ได้ว่าจากไสนอเดียวนะ เยอรมันหรือไสนี่แหละนะคะ เพิ่นซื้อเครื่องเสียงแล้วก็ไมค์เป็นเซตไมค์ที่ เอาไว้ให้อีหลาอุ๋งอิ๋งได้ซ้อมฮ้องเพลงอยู่บ้านนะพี่น้องคะถือว่าเป็นการทดสอบเสียง ทดสอบไมค์ ทดลองไมค์เนาะมื้อนั้นเลยทีเดียวนะคะกับพอดีมี FC มีพ่อพ่อแม่แม่นี่ล่ะกับเพิ่นไลฟ์ก็ไลฟ์สดกันนำกะขอเข้ามาพี่น้อง ขอเพลงนี้สาวตรังยังคอย ต้นฉบับนี่รู้สึกว่าจะเป็นของน้องตาลเนาะ น้องตาล บทเพลงนี้น้องตาลชยาพรอาสยามนะคะ บทเพลงนี้ ฮ้องไว้ดนเติบแล้วพี่น้องประมาณ 7-8 ปีมาแล้วนะคะ สาวน้ำเย็นบ่แน่ใจตอนที่สาวน้ำเย็นเอาลงติดลิขสิทธิ์บ่ถ้าติดก็บ่เป็นหยังก็ตามนั้นเนาะก็ถือว่าเอาให้พี่น้องได้ฟังแล้วกันนะคะ ในเมื่อพี่น้องแบบอยากฟังมาอีกก็ถือว่าดีเจมาเปิดเพลงให้ฟังอีกเทื่อนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าพี่น้องค้นหาก็จะเห็นอยู่ แต่ว่าถือว่าดีเจเอามาเปิดให้ฟังใหม่อีกเทื่อนึง เป็นวันเก่าเล่าใหม่เพลงที่อุ๋งอิ๋ง ร้องไว้ในวันเก่าๆ เอามาเล่าใหม่อีกครั้งจั่งซี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ <laughs> ขัดใจพี่น้องก็บ่ได้เด้ เพราะว่าเป็นดีเจบ่ขัดใจนะคะ <laughs> บ่ขัดใจ FC ว่าซั่นเนาะ ก็จะเอามาฝากมาต้อนพี่น้องนะคะ ก็อาจจะติดลิขสิทธิ์ก็บ่เป็นหยัง ถือว่าเอามาให้พี่น้องได้ฟังกันอีกจักเทื่อหนึ่ง ย้อนวันเวลาเก่าๆ วันเก่าเล่าใหม่ เพลงเก่าเปิดใหม่จั่งซี้เนาะ ให้พี่น้องได้ฟังในรูปแบบของอีหล่าอุ๋งอิ๋งฮ้อง แต่บ่แม่นตอนขึ้นเวทีเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเวทีคอนเสิร์ต เป็นฮ้องอยู่บ้าน เป็นการซ้อมเสียง ก็ยังม่วนปานนี้คือว่าเนาะ เอ้า พี่น้องขอมาจัดให้จัดไปอีกจักเทื่อ ขอบคุณทุกแฮงใจพี่น้องค่ะ ที่ติดตามซอยเบิ่งซอยแชร์คลิปวิดีโอ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
รู้บ้างไหมใครรออยู่ ดังนกคอยหาคู่ กลับคืนคอนย้อนคืนรัง พี่อย่าลืม คนอยู่ข้างหลังยังเฝ้าห่วง ทุกครั้งที่พี่ต้องลาไกล รู้บ้างไหมใครคอยเฝ้า มองสวนยางครั้งเก่า ที่เราเคยเขาเคียงกาย ปีนี้ยามไม่ดี พี่หนีหาย ทิ้งบ้านทุ่งสู่กรุงไกล ทิ้งไว้ให้ห่วงหา สาวตรังยังคอย คอยวันที่กลับ วันคืนหลังนำ ถึงวันที่ลับมา จากวันเป็นเดือน เลื่อนไปปีกว่า อีกนานไม่นาน พี่จ๋าพี่เอ๋ย รู้บ้างไหมใครคนหนึ่ง ยัง ควรคะนึงซึ่งไม่แปรผันไปเลย อ้อนวอนพี่อย่านิ่งเฉยจงรีบกลับ มาเลยมาชื่นเชยสาวเมืองตรัง สาวตรังยังคอย คอยวันพี่กลับ วันคืนหนังนำถึงวันพี่ลบมา จากวันเป็นเดือนเลื่อนไป ปีกว่า อีกนานไม่นานพี่จากพี่ เอ๋ย รู้บ้างไหมใครคนหนึ่ง ยังคิดควรคะนึงซึ่งไม่แปรผันไปเลย อ้อนวอนพี่อย่านิ่งเฉยจงรีบกลับ มาเลยมาชื่นเชยสาวเมืองตรัง คืนนั่งนำถึงวันพี่ลบมา จากวันเป็นเดือน เลื่อนไป ปีกว่า อีกนานไม่นานพี่จากพี่ เอ๋ย